สวัสดีครับ ผมโจโจ้จาก Jumpbox นะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันในเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเนาะซึ่งผมใช้ตัวหนึ่งมาสักพักนึงแล้วแหละ แล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยมันใช้ง่ายและสะดวก นั่นคือตัวที่เรียกว่า LIMA ครับ LIMA เนี่ยคืออะไร LIMA คือ tools ตัวหนึ่งที่อยู่ใน CNCF Project ถ้าเราจะเห็นในจากหน้าจอนี้เนาะเราจะเห็นว่าเจ้า LIMA เนี่ยมันเกิดขึ้นมาอยู่ใน CNCF Project ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้า Sandbox เลย และตอนเนี้ยก็ได้เข้ามาสู่ Sandbox จนมาถึงปัจจุบันเมื่อไม่นานมาเนี่ยครับ เพิ่งจะวันที่ 14 เอง เราจะเห็นว่ามันอยู่ใน Incubating Project แล้ว สถานะพวกเนี้ยหมายถึงว่าโดนกลุ่มคนใน CNCF Project อะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของรูปแบบการทำงาน รวมไปถึง standard ต่างๆ เขาก็เลยอยู่ในช่วง Incubating Project เนาะแล้วมันก็จะสู่ไป Graduate Project ได้ก็คือทุกคนการันตี พร้อมใช้งานระดับ Production Grade ทั่วทุกที่เลยเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาใช้กับของเราได้นะตอนนี้เลยเนาะโอเค สิ่งที่ผมอยากจะย้ำซ้ำๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมชอบคำนี้มากเลยก็คือ ผมเชื่อว่าการเรียนรู้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเนาะผมก็จะมีความรู้ใหม่ๆนำมาเผยแพร่ตลอดเวลาเนาะในเรื่องของตัว LIMA เนี่ยครับเราจะเห็นว่า LIMA เนี่ยเกิดขึ้นมาก็คือเป็นอยู่ใน CNCF Project ก็จริง ทีนี้จุดประสงค์หลักของเขาก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น Linux Machine เนาะมา support ในเรื่องของคอนเทนเนอร์นะครับในช่วงแรกเลยเนาะแต่ทีเนี้ยเราจะมาดูว่าเฮ้ยมันทำไมมันถึงต้องใช้ LIMA เนาะผมเล่าจากเรียกว่าประสบการณ์ตรงก่อนละกัน ถ้าเราเริ่มจากแอปพลิเคชันนะครับ ปกติเวลาที่เราทำแอปพลิเคชันสักตัวหนึ่งหรือเขียนโปรแกรมเขียนแอปสักตัวหนึ่งเนี่ย เรามักจะเอาแอปตัวนั้นเนี่ยไป deploy หรือเอาไปวางอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้คนเข้ามาใช้งานเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการอัปเดตตลอดเวลา อย่างเช่นมีเวอร์ชัน1.1 1.2 1.3 ทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นในชีวิตจริงเนาะก็คือเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเวอร์ชันในแต่ละเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยในแต่ละเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะตรงกัน ไม่ว่าจะเป็น library dependency ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คืออย่างเช่น Python เนี่ยยังมีคนใช้ Python 2 อยู่บ้าง ยังมีคนใช้ Python 3 อยู่บ้าง เราจะมั่นใจได้ไงว่าถ้าเราเอาไป deploy ทุกเครื่องเนี่ยมันจะใช้ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีอยู่จุดหนึ่งก็คือเทคโนโลยีของคอนเทนเนอร์เนี่ยก็เลยเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีคอนเทนเนอร์เข้ามาเนี่ยมันเข้ามายังไง ก็เราก็เอาแอปที่เราเขียนเนี่ยแหละ ยัดเข้าไปในคอนเทนเนอร์แล้วสร้างมันเป็นต้นแบบซะ หรือที่เรียกว่า container image เพราะฉะนั้นพอมันมี container image เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ว่าถ้าเรามีตัวต้นแบบหรือ container image เนาะไม่ว่าจะเอาไปใช้ที่ไหนเนี่ยมันดึงมาจากตัวต้นแบบเดียวกัน ไม่ว่าจะกี่เครื่องจะเป็นเครื่องเพื่อนเราจะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ไหนๆเนี่ยเราก็เลยมั่นใจได้ว่าต่อให้มีหลายเครื่องก็แล้วแต่ เรามั่นใจว่ามันจะได้แอปพลิเคชันตัวเดียวกัน dependency เดียวกัน หรือ library เดียวกัน เพราะฉะนั้น จุดสำคัญของการใช้คอนเทนเนอร์เลยก็คือต้องมีตัวเปิดคอนเทนเนอร์หรือที่เรียกว่า Engine ในการเปิดเนาะ Container Runtime หรือใช้ในการ run container นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอจุดนี้เองอ่ะมันเป็นจุดที่เปลี่ยนยุคสมัยเนาะจากไม่มีคอนเทนเนอร์มาเป็นมีคอนเทนเนอร์แก้ปัญหาเรื่องความซับซ้อนของ Library Version ความแตกต่างของ Library Version ความแตกต่างของ Application Version ดังนั้นมันก็เลยมีเนี่ยที่เราได้เห็นก็คือมีตัว Docker Kata Container Wasm Edge Runtime หรือ Containerd Rocket T CRI-O พวกเนี้ยเป็นทั้ง Container Platform และก็ Container Runtime ทีนี้จุดเด่นเลยก็คือผมจะพามารู้จักเจ้าตัว Docker ก่อน Docker ที่เราเห็นใช้กันในอยู่ทุกวันเนี่ยครับ ไปสมัครงานก็หนีไม่ได้เลย แทบจะทุกบริษัท เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนกับ Standard Unit ละกันที่เขาใช้พวก Container Docker เนาะแต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่าเจ้าตัว Container หรือ Docker เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเนาะที่ประกอบไปด้วย UI ถ้าสมมุติว่าเรามี OS เนาะเราติดตั้งตัว Docker Desktop อย่างที่ผมโชว์ในสไลด์นี้เนาะแล้วเราไปใช้งานเนี่ยเราก็ใช้ผ่านตัว UI เพื่อไปควบคุมตัว Docker Desktop Engine ก็คือหน้าตา UI นะครับไปควบคุมหลังบ้านที่ชื่อว่า Docker D นั่นแหละ แล้วสิ่งที่มันทำก็คือมันจะทำการสร้างคอนเทนเนอร์ตามที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ใครอยากจะรัน LLM บนเครื่องของเรา ใครอยากจะรัน Nginx รัน Application ในการ test ต่างๆ เราสามารถสั่งผ่าน UI ได้ อันนี้คือแบบง่ายเนาะ พอทีนี้เราทำงานไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องการที่ให้มันเร็วขึ้น เราก็หนีไม่พ้นที่จะต้องใช้ command หรือที่เรียกว่า Docker CLI นะครับ ทุกคนคงเคยได้พิมพ์ docker ps docker l docker ps docker rm docker เต็มไปหมดเลย docker build x docker build เนาะไอจุดเนี้ยแหละก็คือ docker CLI หรือ command line interface เนาะสั่งในการควบคุมจัดการตัวคอนเทนเนอร์แต่ทีเนี้ยพอทำงานไปสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะใช้ UI หรือแม้แต่ Docker CLI เนี่ยเราจะพบว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะรัน Docker หรือ Container เพียวๆอ่ะมันมีแค่ CLI ก็ได้ แล้วถ้าเราต้องเปิด Container Engine หรือ Docker ทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงเนาะว่าเราจะเห็นว่าแค่เราเปิด Docker Platform ขึ้นมาใช้คำว่า Docker Platform เลยเนาะไอ้เจ้า Docker Platform หรือ Container Platform เนี่ยแค่เราเปิดขึ้นมายังไม่ได้รัน Container อะไรเลย มันมีของที่ตามมาด้วยเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Docker Desktop Helper Virtual Machine Service for Docker ใช่ไหมครับ Docker Desktop GPU Docker Desktop อื่นๆอีกมากมายเลย อันนี้ผมแค่ฟิลเตอร์มาให้เห็นเนาะ จะเห็นว่าแค่เนี้ยมันก็กิน CPU ไปเยอะมากๆแล้วนะครับ นี่ยังขนาดยังไม่ได้รันคอนเทนเนอร์เนาะ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะมันจะมีวิธีไหนที่จะทำให้เราได้ performance คืนมา และทำงานแค่ Docker CLI ได้ไหม แล้วเราก็ลองมาดูนิดนึงว่าเอ้ย Docker เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียไงเนาะ อย่างแรกเลยก็คือ Docker เนี่ยถ้าใช้ในองค์กรขนาดใหญ่เขาต้องเสียค่าลิขสิทธิ์เนาะ เสียตังค่า license แล้วก็รวมถึงมันจะมีเรื่องของ Linux ที่สร้างขึ้นมาอย่างที่ผมเกริ่นไป ไอ้พวกนั้นอะปรับแต่งไม่ได้เลย แล้วก็ Docker Engine เนี่ยมันก็จะ fix อยู่แค่ตัว Docker D เนาะ แล้วก็ Kubernetes ก็ login กับตัว Docker Engine ตัวนี้ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ถ้าเราใช้จาก Docker Desktop นะครับ ทีนี้เรามาดูนิดนึงก็คือข้อดีของมันก็มีเยอะแหละ GUI มันสวยงาม แต่ที่สำคัญคือมันหนักนะครับ หนัก Heavyweight เราก็เห็นแล้วว่ามัน run service เยอะแยะมากมาย custom ได้น้อยมากๆ ก็คือปรับแรมก็ปรับแรม CPU GPU disk setting ได้แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกมันเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น แล้วก็องค์กรขนาดใหญ่เนี่ยที่เขาจะพร้อมจ่ายเพื่อแลกกับความสะดวกสบายเนาะ พอสักพักหนึ่งผมทำงานไปจุดหนึ่งเนี่ย ผมก็คิดว่า เอ้ย ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัว GUI มันจะมีทางเลือกไหมที่เราสามารถ control หรือปรับแต่งได้เอง ผมก็เลยมาเจอตัวนี้เนาะ ก็คือ LIMA ไอ้เจ้า LIMA เนี่ยคืออะไร LIMA เนี่ย LI มันย่อมาจาก Linux เนาะ MA มันย่อมาจาก Machine เพราะฉะนั้นรวมกันเนี่ยมันก็คือ Linux Machine นั่นเอง แล้ว Linux Machine มันดียังไง ก็หมายความว่าถ้าเรามีเครื่อง Mac OS เนาะ ผมใช้ Mac หรือ Linux เนี่ยแหละ เราสามารถที่จะกำหนด virtualization layer เองได้ อย่างเช่นใน LIMA เนี่ยเราเลือกที่ใช้เป็น QEMU หรือ Apple Virtualization ก็ได้นะครับ ในถัดมาเนี่ยหลังจากเราเลือก Virtualization แล้วเนาะ คือตัวสร้างพวก Virtual Machine ต่างๆเนี่ย ทีนี้เราก็เลือก OS ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Ubuntu Alpine Linux ต่างๆ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของ Container Engine ในตัว LIMA เนี่ยสามารถติดตั้งพวก Docker D ได้หรือ Container D ได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมี UI เลยเนาะ หรือถ้าใครถนัด K3S K0S สามารถติดตั้งผ่าน LIMA ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ run container ได้ลักษณะเดียวกัน ที่สำคัญคือเราสามารถใช้คำสั่ง Docker CLI ได้เหมือนกันนะครับ Docker PS Docker อะไรใช้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นไอ้จุดตรงนี้เองอะครับ มันก็เลยสามารถทำให้เราจำลองต่างๆ ได้สร้าง virtual machine สร้าง Kubernetes เองลองตั้งแต่เขาเรียกว่า the hard way เนาะเราสามารถสร้าง Linux ขึ้นมา 3 เครื่อง แล้วสร้าง Kubernetes cluster ขึ้นมาเพื่อทดลองบนเครื่องของเราได้นะครับ ดังนั้นเองไอ้จุดนี้เองอ่ะมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราสามารถลอง plug in plug out เนาะไม่ว่าจะเป็น virtualization เราเลือกตามที่เราต้องการได้ OS อยากจะเหมือนจิ๊กซอว์เนาะเราอยากจะหยิบอะไรมาใส่ ถอดเข้าถอดออกได้ หรือแม้แต่ Container Engine เนี่ยถ้ามีตัวใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ Kubernetes เนี่ยก็สามารถมาใส่ในนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ก็สรุปอีกครั้งเนาะตัว LIMA เนี่ยมันคือ Linux Virtual Machine นะครับที่มันทำการ Automate ในการ sharing หรือ forward port ให้เราโดยอัตโนมัติ เหมือนเราสร้างเครื่องขึ้นมาเนี่ยเราสามารถใช้พอร์ตเดียวกับเครื่องของเราได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือในยุคแรก ๆ ที่ LIMA เกิดมาเนี่ยเพื่อ support Containerd อย่างที่รู้เนาะตัว Docker Platform เองอะหรือไอ้ Docker D เนี่ยมันเกิดจากการรวมกันของ Container Runtime 2 ตัวก็คือ runc กับ Containerd เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้ UI หรือต้องใช้อะไรครบวงจรเนี่ยเราสามารถไปใช้ทางเลือกได้ อย่างเช่น Containerd แต่ Containerd ถ้าเราควบคุมเดี่ยวๆ มันอาจจะใช้งานยากก็จะมีตัว LIMA เนี่ยช่วยในการทำให้มันง่ายขึ้นเนาะที่สำคัญคือตัว LIMA ก็ support ตัว Container Engine หลายอย่างมาก จะเป็นเหมือน LXD ก็ support นะครับ จะเป็นยุคเก่าๆเลยก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราเล่นได้ทั้งหมดเลยเนาะ ดังนั้นมาดูวิธีใช้กันดีกว่า วิธีใช้ของมันเนี่ยก็คือเราสามารถควบคุมจาก declarative file ได้ หรือที่เรียกว่า YAML file นั่นแหละ ถ้าสังเกตเห็นเนาะ เดี๋ยวผมจะไล่ทีละ step ให้ดูนะครับ หรือถ้าใครได้ตัวสไลด์ไปเนี่ยก็สามารถกดคลิกผ่านสไลด์ได้เลยเนาะ เราก็จะมีตัวอย่างที่เป็น default config รวม config ทุกอย่างเอาไว้นะครับ เป็นของ official อ่ะ เรามาลอง visualize กันดู ในส่วนของบล็อกแรกเนี่ย ผมจะมองว่าถ้าเราติดตั้ง LIMA เนี่ย เราสามารถกำหนดตัว YAML file ได้ก็คือ เราอยากจะใช้ VM type เป็น QEMU ใช่ไหมล่ะ CPU เท่าไหร่ memory เท่าไหร่ disk เท่าไหร่ ถัดมาคือในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า OS image เนาะ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ย ผมใช้ Ubuntu อย่างเช่น Ubuntu 24.04 เป็น LTS version เราก็ใส่ไปเลย Ubuntu Architect อะไร ถ้าเป็น Apple ก็ใส่ชิป Apple ถ้าเป็น x86 ก็ใส่ x86 นะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของ Container Engine เราสามารถทำแบบนี้ได้ก็คือ ถ้าเราไม่ได้อยากติดตั้ง Docker ใหม่ เราสามารถในเครื่องของเราเนี่ยมี Docker D อยู่แล้ว เราสามารถที่จะใช้งานในการสร้างเนี่ยตอนสร้างนะครับ เราสามารถใช้สคริปต์ในการไปติดตั้ง Docker CLI ได้ แล้วก็ใส่ user ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ probe เนี่ยคือการเช็คว่าเฮ้ย Docker พร้อมใช้งานหรือยัง เวลามันลิงก์มาที่ตัวเครื่องของเราเนาะ สุดท้ายคือ port forward ก็คือให้วิ่งมาใช้งานตัว Docker Engine ที่อยู่บน Mac OS ก็ได้นะครับทำแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากติดตั้งบน Mac OS เราจะไปติดตั้งข้างในเลยก็ได้นะครับ สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ แต่แบบเนี้ยเราสามารถทำได้ครบทุกอย่างเลย เห็นไหมครับ ตั้งนู่นนั่นนี่ได้หมดนะครับ ที่สำคัญคือเวลาที่เราจะสร้างเนี่ย เราสามารถใช้คำสั่ง lima ctl create ตามด้วยชื่อที่เราต้องการ แล้วก็ YAML file เนาะ ยกตัวอย่างเช่นผมเป็น lima ขีด ubuntu เราก็สามารถใช้ lima create ตามชื่อ ubuntu แล้วก็ lima ขีด ubuntu ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่าถ้าทุกคนฝึกที่จะลองเล่น LIMA ก่อนเนี่ย การมาเขียน YAML file ก็อาจจะ hardcore เกินไปเนาะ ถ้าเราไม่ได้มีพื้นฐาน แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย ก็มาเขียน YAML file ก็ได้ เราจะได้รู้ว่าเรา setting หรือตั้งค่าอะไรเนาะ ทีนี้ มันก็มีอีกทางหนึ่งถ้าอยากจะเล่นแบบง่ายๆเลยก็คือในฝั่งของ LIMA ครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า template ซึ่งถ้าเราไปในหน้า LIMA เนี่ยมันจะมี template ให้เราใช้เลย เราอยากจะใช้ Linux distribution แบบไหนเนี่ย เราสามารถเลือกที่ template ได้เลย อย่างเช่น Alma Linux หรือจะเป็น Alpine หรือจะเป็น CentOS ใช่ไหมครับ เต็มไปหมดเลย ก็กดผ่านลิงก์ได้เหมือนเดิมเนาะ ซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยก็คือ เราสามารถใช้คำสั่ง lima ctl create ก็ได้ หรือถ้าเราไม่รู้ว่ามันมี template อะไรเนี่ย ไอตัว lima ctl เนี่ย มันสามารถใช้ lima ctl create ลบลบ list template ได้ ซึ่ง list template เนี่ย มันสามารถระบุได้เลยว่ามี template อะไรให้เราใช้บ้าง เดี๋ยวตอน demo เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งไอตัว lima create เนี่ย เวลาสร้างเราจะใช้ผ่าน apply ผ่าน YAML file เหมือนเดิม หรือจะเรียก template ตรงๆก็ได้อะเรามาดูตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ apply ผ่านตัวที่เราไปกดคลิกตรง template ที่เป็นเว็บไซต์ GitHub เมื่อสักครู่นี้เนาะ เราก็สามารถใช้เป็น raw file นะครับ lima create ลบลบตั้งชื่อ ในตัวอย่างเนี่ยคือตั้งชื่อ default แล้วก็ลิงก์ไปที่ URL ที่เป็น raw file ของ GitHub เนาะ อย่างเช่นตัวอย่างก็คือไปดึง template ที่เป็น Alpine มาใช้เนาะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากไปที่ GitHub เลย เราอยากอยู่บนเครื่องของเราแล้วใช้เป็น default template อะมีอะไรบ้างก็ลบลบ list template ออกมา เราจะเห็นว่ามี Docker เป็นส่วนหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ใช้คำสั่งว่า lima ctl create ลบลบตั้งชื่อเลยก็อย่างเช่นเราใช้ Docker เราก็ตั้งชื่อเป็น Docker เนาะแล้วก็ template colon docker อันเนี้ยคือง่ายมากๆนะครับ มี template เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยเราจะหา Linux สักตัวหนึ่งมาเล่นแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะวิ่งไปหาตัว demo เนี่ยเราจะมาดูสิ่งที่เรียกว่า LIMA CTL กัน LIMA CTL มีคำสั่ง LIMA CTL list คือ list ทั้งหมดเลยว่าเครื่องของเราเนี่ยมี virtual machine หรือ Linux machine เนี่ยกี่ตัวที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ ถ้าเราเห็นแล้วปุ๊บ เราจะเห็นสถานะเลยว่า เอ้ย มี Ubuntu กี่ตัวอยู่ stop อยู่หรือเปล่า start อยู่หรือเปล่าทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเราสามารถ start ตามด้วยชื่อได้ stop ตามด้วยชื่อ หรือถ้ารู้สึกมันค้าง หรือเราอยากจะ restart เราสามารถใช้ LIMA CTL restart ได้นะครับ แล้วก็ไม่สะใจเราอยากจะกระโดดเข้าไปข้างในตัว Linux Machine เนี่ยเราก็สามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราสร้าง LIMA Linux Machine ขึ้นมา 3 ตัว เพื่อทำ Kubernetes Cluster เนี่ยเราก็สร้างมา 3 ตัว แล้วก็ shell ไปทีละตัว นั่งทำ the hard way ได้เหมือนกันเนาะสุดท้ายแล้วก็คือเราสามารถ edit template ได้ LIMA CTL edit template แต่วิธีเนี่ยมันเป็นวิธีที่เราไม่ได้ระบุใน configuration file เนาะเราก็สามารถใช้ edit template เนี่ยไปดึง configuration file ออกมาก็ได้ หรือจะแก้ไขตรงๆ เพื่อทดสอบก่อนที่จะไประบุลงใน configuration file ได้เหมือนกันนะครับทีนี้เพื่อไม่เสียเวลาเราวิ่งไปดู demo กันดีกว่า เราจะได้ทำให้มันชัดเจนเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ demo กันนิดนึงเนาะถ้าเราพิมพ์คำสั่ง lima ctl ครับ เราสามารถใช้คำสั่ง create ใช่ไหมครับ ลบลบ list ได้ใช่ไหมครับ list template กด enter ปุ๊บ เราจะเห็นว่า โอ้มันมี template เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือเราสามารถใช้ LIMA ctl ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่งคำว่า list จะเห็นว่าเครื่องของผมเนี่ยมีการใช้อ่ะอย่างเช่น Docker eBPF Ubuntu เนาะ แล้วเราจะลองสร้างจาก template ยังไง วิธีการสร้างจาก template เนี่ยเราก็ใช้ LIMA ctl ใช่ไหมครับ ตามด้วย create ลบลบ name อย่างเช่นผมเอาอะไรดี เอา Pi แล้วกันตัวเล็กๆ template เมื่อกี้เราเห็นว่ามี Alpine เนาะเราก็ใส่ Alpine เข้าไป อย่างนี้เลยครับ กด enter ซึ่งแล้วมันก็จะมีให้เลือกว่า อ๋อ เราอยากจะเปิด editor เพื่อแก้ไข configuration หรือเปล่า หรือว่า เอ้ย เราอยากจะลองเล่นก่อน ไม่ต้องมี configuration อะไร เอา default ให้หมด ก็ proceed with current configuration เนาะชึบ เราก็ใส่ อย่างเช่น Alpine เนี่ยมันเล็กมากๆ ก็ประมาณสัก 200 เมกแล้วก็ปล่อยให้มันโหลดไปนะครับ โดยที่ในระหว่างที่รอโหลดเนี่ย เราจะเห็นว่า เฮ้ย มันก็จะมีตัวที่สร้างมามัน stop อยู่ เราจะเห็นว่าใช้ architecture อะไร CPU memory เท่าไหร่ แล้วก็ทุกอย่างจะเก็บอยู่ใน dot file dot file คือที่เก็บ configuration เนาะ แล้วก็ตามด้วยชื่อที่เราตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะเขาก็บอกว่า เฮ้ย ให้ start สิ แต่ก่อนที่ start เนี่ย ผมขอเคลียร์ก่อน แล้วก็ LIMA ctl แล้วก็ list เนาะ เราจะเห็นว่ามี Alpine ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ start ให้เห็นเลยเนาะ LIMA ctl start ตามด้วยคำว่า alpine ชึบเขาก็ทำการ start ของเขาไป ซึ่ง Alpine มันเป็นตัวเล็กอยู่แล้วล่ะ ถ้าทุกคนอยากลองเล่น Linux ตัวเล็กๆเนาะ สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ละกันนะครับ มันง่ายแล้วก็เร็วมากๆ รอมันสตาร์ทนิดนึง ตอนสตาร์ทเนี่ยมันก็เหมือนกับเราสร้าง VM ขึ้นมา แล้วค่อยๆทำเครื่องทีละนิดทีละนิดเนาะ ก็รอมันสตาร์ทนิดนึงเนาะ โอเค มันก็จะไล่ลำดับเป็นแบบนี้นะครับ มีพอร์ต local port คือพอร์ตอะไรนะครับ คือ 59082 แล้วก็รอพวก SSH ที่เราจะกระโดดเข้าไปได้ มันก็ทำการติดตั้งพวกนี้ให้เราทั้งหมดนะครับ เหมือนกับการเปิดเครื่องเลย เราต้องรอมันสตาร์ทนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือ ผมจะยังไม่ shell เข้าไปนะ ผมจะ LIMA ctl list ให้ดูอีกรอบหนึ่ง จะเห็นว่ามันมีตัว Alpine running อยู่นะครับ 59082 เห็นพอร์ตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้คำว่า LIMA ctl shell ตามด้วยชื่อ Alpine ชึบ เราจะเห็นว่ามันกระโดดหรือ shell เข้าไปที่ Alpine เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเช็ค shell ได้นะว่า default shell เนี่ยคืออะไร ก็คือใช้ echo shell อย่างนี้เนาะ โอเค เราจะเห็นว่า default shell ก็คือ bin bash นะครับ หรือเราจะลองเล่นอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่น etc slash อะไร os delete ดูว่าเป็น Alpine จริงหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่า Alpine Linux เนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะลองเล่น Alpine ลองติดตั้งทำนู่นทำนี่เนี่ย ตัว Linux Alpine เนี่ยมันมีตัวแพ็กเกจให้เล่นก็คือ apk update ใช่ไหมครับ เราก็อัปเดตมันก่อนนะครับ หรือ apk upgrade นะครับ ตอนนี้ติด permission ใช่ไหม เราก็ลอง sudo su ชึบ เราก็สามารถเป็น root แล้วก็เอาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ apk update ชึบ ก็อัปเดตเรียบร้อย apk upgrade ชึบ เราก็ติดตั้งอะไรตาม step เลย ถ้าใครเคยเขียน container image เนี่ยหรือ docker file เนี่ย เราสามารถที่จะมาลองเล่นหรือ run step บน LIMA ได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้เราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเช็คดูว่าเครื่องนี้มี Git ไหมไม่มี เราก็ลองติดตั้งดู อย่างเช่น Alpine เราติดตั้ง Git เนาะ apk add git ชึบ มันก็จะติดตั้งให้เรียบร้อยเร็วด้วยนะครับ กด git อ่ะ มีแหละ มี Git เรียบร้อย ใช่ไหมครับ อันเนี้ยก็เลยเป็นตัวหนึ่งเนาะที่ทำให้เราสามารถที่จะทดสอบตัวพวก Container Engine ต่างๆ หรือทดสอบพวก Alpine หรือ Linux ต่างๆ ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนาะเราสามารถทวนคำสั่งเนาะเดี๋ยวผมทวนคำสั่งให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือ lima ctl list นะครับ หรือเราใช้คำสั่ง lima ctl stop ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันจะได้ไม่กินเครื่องเนาะกิน process ของเครื่องกิน performance ของเครื่องนะครับ stop alpine ชึบ stop เนี่ยก็ stop ง่ายมากก็คือ stop แบบนี้เลยเนาะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลย ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะ edit configuration ได้ก็คือมี lima ctl edit ใช่ไหมครับ แล้วก็ alpine เนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ configuration ถ้าเราไม่รู้จะเขียน configuration ยังไงเนี่ย เริ่มต้นเราอาจจะดึง template ที่เป็น default มาก่อน แล้วค่อย copy ทั้งหมด แล้วค่อยมาแก้ก็ได้ ค่อยๆเรียนรู้ทีละ step เนาะ เท่านี้เลย เราอยากจะเล่นนู่นเล่นนี่เนี่ย ผมเชื่อว่า tools เนี่ยก็เป็นอีก tools หนึ่งที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาหรือพวก operation team admin team หรือใครที่อยากจะฝึกซ้อม Linux เนี่ย ก็ถือเป็นตัวหนึ่งเลยนะ Linux Machine เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Lima เป็น tools ตัวหนึ่งอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่อยากลองฝึก Linux Machine อยากฝึกการทำในแต่ละ layer step by step เพื่อทำให้เราเรียนรู้และเข้าใจมากขึ้นเนาะ สุดท้ายเนี่ยผมก็อยากฝากนิดนึงเนาะว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้หรือฝึกฝนเนี่ยฝึกย้ำๆซ้ำๆทำเยอะๆเนาะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้หรือชอบเครื่องมืออะไรที่ผมอัปเดตไปเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม Facebook Fanpage หรือ YouTube นะครับ Facebook เรามี 2 ช่องทาง ก็คือมี Jumpbox Academy แล้วก็ตัวโจโจ้สลิดรัตน์นะครับ สามารถทักมาแชทถามตอบได้เลยเนาะส่วน YouTube เนี่ยก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ ผมจะพยายามมาอัปเดต tool ใหม่ๆเรื่อยๆ หรือเอาแนวคิดหรือสอนเรื่องต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ